สวัสดีครับผมสำหรับเช้าวันนี้นะครับ วันนี้วัน พฤหัสบดีนะครับ วันนี้วันที่สิบแปดกันยายนหกหกนะครับ เราอยู่ที่ตลาด ดอนทอยนะครับอำเภออากาศอำนวยนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ฝนก็โปรยปลายลงมาเหมือนเดิมนะครับผมอากาศครึ้มนะครับ วัวเข้ามาไม่หลายนะครับไม่เยอะนะครับวันนี้ บรรยากาศวันนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม ว่าดูบรรยากาศของวันนี้จะคึกคืนไหมครับราคาวัวจะเป็นแบบไหน นี่นะครับ นี่ก็ซื้อขายกันไปแล้วนะครับวัวผู้ตัวนี้แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ อีแม่นี่นะครับผมแม่สาวนะครับ แม่ขาวนะครับตัวนี้ แม่สาวนะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นวัวแม่สาวนะครับยังไม่ทันผสมนะครับ ความสูงก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นแม่ลูกนะครับสองหมื่นสามพันนะครับลูกตัวผู้นะครับ นี่ครับลูกจะนอนในตัวผู้ครับลูกจะมีตำหนินะครับหางอนะครับตัวนี้ โดนเหยียบแต่น้อยนะครับ นี่นะครับ
สองหนึ่งสองหนึ่งสอง
อันนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับแม่ลูกแม่ตัวขาว สามหมื่นห้านะครับ นี่นะครับ สนใจตัวไหนนะครับถามนะครับ ตัวนี้ก็ทำการขายแล้วนะครับผม สามหมื่นสี่นะครับใหญ่ๆแม่สาวเหมือนกันนะครับตัวนี้ ขายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยนะครับบรรยากาศ ฝนตกนะครับวันนี้ครับเช้านี้นะครับ พื้นจะแฉะนิดหน่อยนะครับ วัวเล่ก็มีนะครับ นี่นะครับผม พอได้ซื้อได้ขายอยู่นะครับวันนี้ครับมีคนมาหาซื้อเลี้ยงอยู่นะครับ งัวแม่สาว ตัวบักใหญ่ ขายไปแล้วนะครับ สามหมื่นสี่งัวแม่สาวนะครับสีแดงๆตัวบักใหญ่ ยังไม่ทันได้ถ่ายเขี้ยวครับ เขี้ยวคู่ยังไม่ทันได้หล่น วัวแม่ สูงประมาณร้อยสี่สิบบวก สีแดงๆ ขายกันไปสามหมื่นสี่ สามหมื่นสี่พันบาท สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ วอลเล่ ยาวๆ ฟันคู่นะครับรุ่นนี้ ตัวน้อยนี่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับ หัวแม่ ฝนก็ตก ฝนก็ตก แปดพัน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท งัวแม่นะครับ แม่น้อย แม่สาว สองหมื่นสามพัน คู่นี้ ตัวผู้
สามร้อย สามร้อย เออ ยังสามร้อย มันตกเท่าไหร่
<laughs>
เอาแปดร้อย ซื้อน้ำเจ้าฝั่งห้าร้อยเลยเนาะ เอาสามร้อยหนึ่ง
สองพันแปดสองพันแปด สองพันห้านะพ่อสองพันห้า
โอ้ยโอ้ยจะเอาแต่แต่ดื้อ เราไปน้ำแน่สองพันห้า โอ้โหไม่ใช่แต่ดื้อเนาะ
แม่น้อย ห้าพันบาทวันนี้ ตัวเมียเนาะ ดูครับ แม่ไปทางไหนแม่
แม่มันเขาบอกขายแม่
เออขายแต่ลูกมาเนาะห้าพันบาทโอ้ ตัวเมียด้วยนะ นี่นะครับงว งวแม่นะครับ สามหมื่นห้านะครับ อีแม่นี่นะครับ สูงสูง สีดีๆนะครับ อีมีอีกตัวนะครับ สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้สามหมื่นห้าสองหมื่นห้า แข็งแรงนะพี่พี่นงนะ
ขายแน่พี่ ขายแน่
ห้องสิบสามครับซื้อสิบเอ็ดเลย
เนี่ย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 
แม่หนังเศร้าฝ่ายตัวนั้น มันเสี่ยวเศร้าหกบอก แม่ยังไงน่ะ ไอ้ไปอะไรก็ลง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 
เอาเอาไว้ก่อนเด้อ
หมื่นเอ็ด
เอา ยอมบ่ค่อยก็ได้มีคือเอาต่อเอาต่อเอา เพื่อจะได้ต่อเอา เราจะได้เลี้ยงขาย คอยยอมแล้วคอยเอามือเลี้ยงนะแม่ครับอยู่ เพื่อตัวละสิบหก ห้าร้อยก็เจ้า
ว่าหมื่นเอ็ด อ้วนเลยนะ ตัวผู้
เอา ข้าวสาร
ถ้า แม่ลูกนะครับลูกตัวผู้นะครับ สองหมื่นหกห้าร้อยนะครับ ลูกตัวที่เท่าไหร่เนี่ย จะไปลูกแรกนะครับ ลูกตัวผู้นะครับ สองหมื่นหกห้าร้อยนะครับ ท่านใดตามหาอยู่ครับเอาไปเลี้ยงนะครับ นี่นะครับลูกมันนี่แม่มันครับ แม่ลูกสองหมื่นหกห้าร้อยตัวนั้นล่ะเจ๊เท่าไหร่นี่
ตัวนั้นยี่สิบห้าห้าร้อย
นี่ครับแม่สาวครับยี่สิบห้าห้าร้อยนะครับ
ท้องแรกท้องแก่เลยเด้
ตัวนี้ท้องด้วย นี่นะ ยี่สิบห้าห้าร้อยนะครับ ท้องแก่นะครับเขาบอกครับ เจ้าของเขาบอกนะครับ รับประกันนะครับเจ้าของครับรับประกันท้องครับเจ๊ปายนะครับ ตามไปหาบ้านได้นะครับถ้าไม่ท้องเนี่ยเขาบอก เจ้าของ เจ้าของรับประกันถึงถึงบ้านนะครับ ติดต่อเจ๊ปายได้นะครับ เจ๊ปายแห่งบ้านป่าว่าน นี่นะครับ ราคาควายวันนี้ แม่นางสิบห้าห้าร้อย เนี่ยบรรยากาศนะครับวันนี้ ฝนหยุดตกแล้ว
ห้อยน้อยเนาะ ครับผมแม่ลูกแม่ลูกนี่เนาะ
อันนี้คือบรรยากาศของตลาดนะครับ ตอนนี้กำลังกลับกันแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมบรรยากาศของเราก็จะมีคำมันเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวรถวัวขึ้นรถก่อนนะครับผม จะออกเดินทางกลับกันแล้วนะครับผมตลาดวายแล้วนะครับผม โอเค สวัสดีครับผม